สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงศิลปะไทยสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องของรามเกียรติ์ครับผม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราก็มีการแสดงโขนของเราที่หนักๆก็จะเป็นเรื่องของรามเกียรติ์ที่มีความงดงามทั้งฉาก แล้วก็นักแสดงท่ารำรวมไปถึงเครื่องแต่งกายต่างๆนานา ถ้าย้อนไปสัก สิบยี่สิบ ปีเนี่ยคือจริงๆชุดชุดโขนเนี่ยก็ถือว่าสวยวิจิตรการตาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของเราก็มีการพัฒนาไม่หยุดนิ่งในเรื่องของชุด มีความสวยแล้วก็การแต่งหน้าเนี่ยดูดีแล้วก็ดูสวยมากขึ้นด้วย ที่ผมเอามาพูดก็คือล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ ก็มีทางศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพก็มีการบวงสรวง เพื่อที่จะเตรียมแสดงการแสดงการแสดงโขนกุมภกรรณทดน้ำนะครับแหมก็อย่างที่เห็นว่าฉากทุกอย่างนี้ดูสวยงดงามมากๆโดยจากเพจ Facebook โขน Performance โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพครับมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกำหนดจัดพิธีบวงสรวงการแสดงโขนมูลนิธิศิลปาชีพตอนกุมภกรรณทดน้ำขึ้นในวันที่ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี่คือเป็นพิธีบวงสรวงครับ ก็คือบวงสรวงในวันที่ ยี่สิบเก้า แต่ว่าเพจเนี่ยลงไว้เมื่อวันที่ สามสิบ เวลาก็คือ เก้านาฬิกาเก้านาที ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเริ่มการแสดงโขนโดยมีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นประธานในพิธีและพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณเป็นผู้ประกอบพิธีพิธีบวงสรวงจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่การแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนกุมภกรรณทดน้ำจะเริ่มแสดงบนเวทีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งได้รับความร่วมมือจากร่วมใจจากคณะกรรมการครูผู้เชี่ยวชาญศิลปินนักแสดงและผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการแสดงโขนทุกฝ่ายร่วมกันดำเนินงานด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนอย่างเอาพระทัยใส่ทุกมิติเป็นการธำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดต่อไปโดยมีกำหนดจัดแสดงขึ้นอย่างในระหว่างวันที่ ห้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งพระแห่งประเทศไทยบัตรราคา สองพัน หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย และ หกร้อย บาทรอบนักเรียนราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา สมัยที่ผมเป็นนิสิตนักศึกษาก็เคยเข้าไปดูโขนนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ คือจริงๆเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมันก็มีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะตัวละครตัวไหนก็ตามนะครับ เข้าไปชมเนี่ยก็คือผมก็ไม่ใช่คนที่อะไรแบบว่าอาจจะแนวไทยอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่วัฒนธรรมอนุรักษ์ขนาดนั้น แต่ว่าพอเข้าไปชมแล้วรู้สึกมันดึงดูดมากๆนะครับ การแสดงการรำแล้วก็การร้องอะไรต่างๆนานา จริงๆเนี่ยก็คือการที่เรายังมีโขนไว้เนี่ยก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาครับ เพราะว่าต่างชาติก็ชื่นชมชื่นชอบในความสวยงามของตัวละครด้วย แล้วก็ตอนนี้เป็นมรดกโลกนะครับ ดังไปทั่วโลกเหมือนกัน เราก็มาดูบรรยากาศพิธีบวงสรวงสักนิดนึงครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆนี่นะครับ ฉากอลังการ นี่ก็เป็นนักแสดงโขนนะครับ แล้วให้สังเกตว่าเป็นรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยที่รักการเล่นโขน สวยงามนะครับผม ก็เป็นสิ่งดีที่เป็นวัฒนธรรมไทยที่หลายหลายประเทศทั่วโลก นานาชาติระดับทั่วโลกนะครับ เขาก็รู้จักกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ